กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อตอน ดั่งฉันทำนาย คอนเสิร์ตมากมาย ย่างกรายเข้ามา ไม่มีเหนื่อยล้า ตั้งหน้าจัดกัน ตั้งแต่ต้นปี มากมีสุขสันต์ แทบไม่เว้นวัน ดั่งฉันทำนาย มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องดี แต่มีที่หาย แผ่นเพลงล้มตาย แทบวายหายไป ไม่ทำแผ่นกัน สู้มันไม่ไหว คนซื้ออยู่ไหน เลยไม่เสี่ยงทำ ออกแค่เพลงเดียว และเที่ยวแชร์นำ วงการมืดดำ ระส่ำระสาย แผ่นเพลงไม่เกิด คอนเสิร์ตมากมาย ช่างน่าเสียดาย กลับกลายสวนทาง ไม่ควบคู่กัน นับวันสวนห่าง บางงานคนร้าง มีบ้างนับพัน คอนเสิร์ตมากมี ซีดีเพียงฝัน สวนทางห่างกัน ดั่งฉันทำนาย ก็มีช่วงหนึ่งผมคิดเล่นๆว่า ยุคสมัยใหม่เนี่ย คอนเสิร์ตจะมากขึ้น การผลิตแผ่นต่างๆน้อยลง เป็นจริงดังนั้นเลยนะ สวนทางกับเมื่อก่อนที่ในอดีตที่คอนเสิร์ตหาดูยากมากนะ แล้วก็ เทป กลับมีขายเยอะมากๆเลยนะ ประมาณนั้นนะ สวนทางกันนะ ในยุคสมัยต่างกัน